สวัสดีพี่น้อง กระทงหมู่ข่อยสามคนบ่ได้เฮ็ดยาก <laughs> ซื้อขนมปังมาแต่มื้อวานนี่ แล้วก็ดึงออก ซื้อมาเมื่อคืนนี่ ออกมาจากถุงเอามาตากให้มันแห้ง ถ้าสมมุติว่ามันเปียกลงน้ำมันสิจมเลยแม่นบ่ล่ะแม่น้อยก็ได้เอามาตากด้านนี้มันแห้งแล้ว เหลือด้านนี้จัก2-3 ชั่วโมงเขาจังสิไปลอยเพราะว่ามันยังมืดอยู่โอ้มันยังแจ้งอยู่ อ๋อโอเค ให้มันมืดอันก็หนีจักหน่อยก่อนมาหันหาเทียนบ่ได้ วันนี้พ่อใหญ่หาเห็นแล้ว โอเคได้แล้ว ได้แล้วก็สิเอาเทียนใส่ รอให้ทางนี้มันแห้งก่อนพี่น้อง ใส่ตรงนี้ละเดี๋ยวก็จกขึ้นแล้วก็ใส่แค่นี้ก็พอได้ลอยนำหมู่เนาะ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วไปลอยจังสิเบิ่งกันต่อเด้อพี่น้องเด้อเอาง่ายๆค่ะ ขอให้ได้ลอยนำหมู่ก็พอเสร็จแล้วกระทง ใส่เทียนลงไปแล้วพี่น้องเอาขอบเทียนออกเนาะพินมันจังบ่เป็นมลภาวะ อิหยังก็มลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมส่ำนี้ก็ลอยได้แล้วธูปก็บ่ต้องใช้ง่ายๆเฮาสามคนสามอัน กลับมาเฮาก็จะมากินโกรงกินตำบักหุ่ง ผู้เขาพาไปยังทันได้มาอยู่พี่น้อง ตอนใดก็ตอนนั้นแหละเฮา <laughs> แม่นบ่พิน
เขาลอยกลางคืนเลิกกลางวัน
เขาลอยยามคืนแล้วเนาะ
วันนี้มันยังไม่
บอกมันว่า4 โมงแลงตอนนี้เฮาแต่บ่าย 2 ครึ่ง ยามแลง แสงแดดกำลังงามเนาะส่ำนี้ลำไร พากันกินกาแฟ แม่พินกินชา แม่พินเอามาแต่บ้านหมดแล้วพี่น้องนี่
กินแล้วกาแฟ เลยมากินซ่า
เสียงยางลงมาแตกโคกเรียกโคกเรียกนี่ มามามา ได้ผู้ละอัน ได้คนละอันแล้ว
เดินรอเลย
ฮะ
กลัวไม่ได้ไปเหรอ
โอ้ยเนาะก็มาก่อนแล้วเนาะ
กลัวไม่ได้ไปเดินรอเลยเนาะ
เออ ไป
คนไม่ค่อยเดินเนาะ
ผัวกูถามว่าเขาจะไปทำอะไรกันจักกูสิบอกว่าจังใด <laughs> มึงจักบ่ลอยกระทงนะลอยกระทง
คนที่นี่ก็ไม่มีหรอก
เออ
ไหนมา
เอาสามอันมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
แม่อยู่ไหน
แม่มึงจะใส่อะไรแม่
แม่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลาง แม่อันนั้น
คนเตี้ยนะคะอยู่ทางข้าง ถ่ายลงไปรูป เดี๋ยวไปฮอดนั่นแม่น้ำก่อนพี่น้อง โอ้โห วิวไหม วิวหลักล้าน
ตก
หาไว้
อือหือแสงไหม
ถ้าอยู่ตรงนี้เนาะถ่ายได้วิวเยอะเลย
โอ้ได้ถ่ายทุกวันละขวัญเพราะว่ามันต่างเวลาความสวยมันก็แตกต่างเนาะ
เออจอดรถตรงนี้เนาะแล้วก็
เออ
ก็จอดอยู่
มันมีที่พักรถไม่ใช่เหรอพี่นะ
จอด
อืมวิวพี่น้องเอ้ย งดงามกว่านี้ว่ามีอีกแล้วเด้อวิวนี่
จอดตรงนี้ก็ได้ ขับรถไปเลย
เออลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย ถึงแล้วเหรอนะแล้วก็จอดพอดีแล้ว ถ่ายได้พอดีเลยลูกเราถ่ายมาท่านแสงกำลังงามพอดี แสงยังงามเลย สุดยอดสุดยอด นะเขาก็จอดเอาวิวคือกันเห็นบ่น่ะ เขาก็ถ่ายรูปคือกันเห็นบ่ แสง แสงสวยงาม
ก็จะถ่าย
เฮ้ย มาเยอะดูดอ ถ่ายรูปเด้อได้ซ้ำมา ถ่ายรูปก่อนลอยกระทงทีหลัง วิวพี่น้อง งามมากงามมากงามมาก อยากได้ตัวเองเหมือนกันนะจ๊ะ สวยจริงๆดูสิ หาอะไรอีกแล้ววิวนะ วิวงามอะไรปราณนี้ดูสิแสงอาทิตย์ อุ้ยแสงงามขนาดพี่น้องเลย แสงสวยงามมาก วิวหลักล้าน บรรยากาศหลัก หมื่นล้าน ดูสิ ไปถือกระทงก่อน ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง วันนี้วันลอยกระทง
วันนี้วันลอยกระทง ถ่ายส่งไปให้ดูที่บ้าน
เออวันนี้ลอยกระทงเมืองไทยนะจ๊ะ เราก็จะลอยเหมือนกัน อุ้ยจะแม่นงามหลายวิวนี่โพดโพ โพดถ่ายรูปบ่ได้พี่น้อง เอามาแล้ว เออ งามมากมาย บรรยากาศป๊าดโถ ถ้าคุณพลาดคลิปนี้แล้วคุณจะไม่ได้ดูบรรยากาศอันสวยงามเลย รู้จัก คนเมื่อกี้เหรอ รู้จัก แกเป็นคนพม่าแต่เคยอยู่เมืองไทย ขวัญป้าอยากได้รูปตรงนี้อะถ่ายให้หน่อย
อย่าเพิ่ง
ป้าหันหลังถ่ายแล้วมันไม่ได้สีนี้ อุ้ยรูปก็งามพี่น้องเอ้ยสีก็งาม ป้าอยากได้มุมนี้ เอาเร็วเร็วเอาแสงนี้
เอาหันหน้ามาหาหนูทำไมอะ
เอาหันกลับสิ
โอ๊ยไม่ไหวละ
เดี๋ยวแล้วแสงจะหมด
หันกลับอีกตรงไหนอะ
เอาขวัญ
ป้าถ่ายวีดีโอไว้แล้วเหรอ
ไม่เอารูปสิเอารูป วิดีโอป้าถ่ายแล้ว
ในรูปเลื่อนไปอย่างเงี้ย
อะไรถ่ายวิดีโอ ได้ก็ได้ ไป เขาเล็งพี่น้องเขาเล็ง
มันเย็นเขาหนาวแล้ว
เห็นบ่เข้าเจ้าก็มาถ่ายรูปเพื่อกันมันงามอีหลีได้พี่น้อง วิวน่ะนะมองนี่นะเห็นไหม พอยืนถ่ายแล้วมันไม่ได้สีนี้ถ้าหันหลังถ่ายเองนะสีนี้มันไม่ได้มันเป็นสีอื่น
เป็นสีไงอ่ะ
มันจืดไปเลยอ่ะ
หนูหาคำพูดก่อนขอให้โรคภัยไข้เจ็บความทุกข์
เอาที่แม่มึงล่วงว้าย
ไป
โอ้ยตกใจเอามองนี้ละ
จุดได้ป่ะล่ะ
ไปพุ่นมันก็สิล่มอีกมันสิบ่ติด
เออ
นี่ว่างทั้งเทิงละจุดบ่ติดก็เป็นพ่อพิธีก็ได้เพราะว่ามันล่ม
มันร่มมันจะติดหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ย
ไฟแชทของป้าจะน่าแม่จะน่ามาจากบ้านอันนั้นอะ อืม
พินเอ้ยคือบ่น้องมาแม่พิน
มันไม่ได้อะ
ติดป่ะล่ะ
อืมมันเป็นไฟแช็กอันนั้นอะ เจ็บมือไปหมดแล้วอะ
เอียงลงสิเออ โอ้ย
น้ำมันไม่มี
หยิบไฟแช็กมาผิดอันนี้ซะบ่
เออ
ได้บ่
หนูไปดูที่รถก่อนที่รถหนูมันอันนี้
ไปดูไป
น้ำมันไม่มี
ป้า
นี่เด้ได้แล้วนี่ โอ้ยกูจะตื่นเสียงหลุด
โอ้
มันไม่ใช่หรอกไม่ได้ใช่อยู่ไฟแช็กหรอกมันอยู่ที่ลม ลมโพดลมโพ
ไม่มีแสงไฟเลยไม่ลง มาใกล้แม่น้ำอ่ะ ลมเยอะ
มันบ่ได้ดอกมันเป็นน้ำลม ลมทวนกูบ่จุดดอกกูไปโลดล่ะ
ไม่ได้หรอก
จุดที่ใจหัวใจเอา สาธุเด้อหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเสนียดจันไรวิวันใจโย ขอไข่ขอให้เอ็นนี้ ขอให้พันหนีเด้อสาธุเฮาลงบ่ได้ต้นนี้เฮาต้องไปฝุ่นอีหลีเลยสู มันเลิกหัวเฮาสิทิ่มลง มันเลิกพี่น้องมันเลิก สาธุหมดเคราะห์ หมดเคราะห์หมดโศกเด้อพี่น้องเด้อโชคดีลำลำได้รวยคิดหวังสิ่งใดสมดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทินไป พัดผ้าไป ข้อเข็นเอ็นให้ ไพ่ให้อีหลีต่างๆนานาให้ไม้ต่อไปให้มีแต่ความโชคดีคิดหวังสิ่งใดให้ได้ดังมุ่งมั่นปรารถนาการงานเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง สุขสมหวังทุกสิ่งอย่าง สาธุสาธุ ของที่ลอยบ่มีแนวเป็นมลภาวะเด้อค่ะเพราะว่าแม่น้อยถอดฐานเทียนออกแล้วนะคะ มันจุดบ่ติด ยังไงวางลงไปมันก็ดับเชื่อป้าดิ เพราะว่ามันยังลมอยู่ เอาละค่ะสาธุสาธุเด้อ
เด้อ
ปาดพิน ของมึงน่ะไปที่หลัง <laughs> แซงกูไวๆเลยบาทนี้ กูไปก่อนเนี่ยมันนำก้นมึงเนี่ยบาทนี้ ปาดของมึงแซงหนากูเลยวะ ของน้องขวัญกำลังไป ตวมเตรียมตวมเตรียมแท้ขั้นนี่
ไปช้าแต่
เฝ้าไปท่านแม่กับป้าพุ่นนะแม่กับป้าไปฮอดพุ่นละ ฮอดสิฮอดเขตลักกัน เขากันความยังก่อความปลอดภัยแล้วพุ่น ไปแม่ขวัญ คนมาจอดรถถ่ายรูปหลายแห่งพี่น้องเห็นบ่ เขากำลังสิกลับ บอกลาท้องฟ้าสีทอง ต่อไปชีวิตของเราจะต้องรุ่งเรือง รุ่งเรืองหวง เฮืองหุงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเคราะห์เอาโศกเอาโรคเอาภัยนี้หมดแล้วมีแต่ความสำเร็จ รุ่งเรืองสมดังเป้าหมาย เมื่อผัดเห็น พระจันทร์ กำลังจะตกดินเลย พระจันทร์กำลังสิตกดินพี่น้องงามหลายงามหลายเอา มื้อนี้คุ้มค่ามากเลยเด้อ ดูรถด้วยนะจ๊ะคุณลูก โบกมือ bye bye แล้วนะคะไปแล้วจริงๆรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ